ก็เจอมาทิ้ง เขาก็ทิ้งไม่รู้ทำไม แต่ไม่เป็นไรนะ คนเคยรัก อยู่ๆก็ไปรักกับใคร ก็เอาเหอะนะ เสียใจแต่คงไม่โทษใครที่ไหนเพราะเสียหลักไปรักเองให้เธอโชคดีส่วนฉันทุกอย่างวันนี้โอเค ไม่เห็นต้องแคร์อะไรอะไรมากมายไม่กลัวอยู่แล้วยังไงยังไงไม่ตายแต่โกนคำนี้ไปเลยให้ดังดัง It's alright ไม่ต้องห้ามใจ อาจแปลกไปก็แค่เป็นใคร แต่ไม่เป็นไรนะ แค่ช่วงอารมณ์ ไม่นานก็คงจะพบสักคน มาโดนหัวใจนะ เสียใจแต่คงไม่โทษใครที่ไหนเพราะเสียหลักไปรักเองให้ เธอโชคดีส่วนฉันทุกอย่างวันนี้โอเค ไม่เห็นต้องแคร์อะไรอะไรมากมายไม่กลัวอยู่แล้วยังไงยังไงไม่ตายแต่โกนคำนี้ไปเลยให้ดังดัง It's alright ถึงเธอจะหายไปแต่ฉันยังหายใจ ถึงเซก็ไม่นานหรอกอีกเดี๋ยวมันก็ลืม เธอจะให้ดีฉันก็ดีใจก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันทิ้งฉันไว้มันก็ดีมันก็ดีได้ปีนี้ครั้ง เสียใจแต่คงไม่โทษใครที่ไหนเพราะเสียหลักไปรักเองให้เธอโชคดีส่วนฉันทุกอย่างวันนี้โอเค โอเค ไม่เคยอยู่แล้วยังไงยังไงไม่ตายแต่คนคนนี้ไปเลยให้ดังดัง It's alright ไม่คงต้องใช้อะไรอะไรมากมายไม่รู้อยู่แล้วยังไงยังไงไม่ตาย แต่ก่อนต้องรู้ไปเลยให้ดังดัง It's alright Just say it, just say it, it's alright.
สวัสดีชาว It's Alright ทุกคนสวัสดีครับ ยังตื่นเต้นไม่หายเลยนะยังไม่เคยเจอ คนเยอะๆอย่างนี้มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่อิมแพคอารีนาเมืองทองธานีนะฮะ ถามนิดนึง คนที่มาหน้าที่นี้มีใครอกหักมาบ้างครับ ใกล้ๆนี้หน้าตาหล่อๆสวยๆให้นั่นอกหักแล้วครับ คุณมาถูกที่แล้ว นะ วันนี้นะครับมาพบกับผมผู้เชี่ยวชาญทางด้านการอกหักนะครับ มีข้อแนะนำจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าวิธีคลายความเศร้ามาทำยังไง หยิบมือถือขึ้นมาครับ หยิบมือถือขึ้นมา เลือกไปที่ชื่อของคนที่ทำเราอกหักคนนั้น เพ่งเอาไว้ เพ่งเอาไว้ อย่าโทรหาเขาแล้วบอกว่า ฉันจะไม่โทรหาแกอีก ลบทิ้งไป ลบทิ้งไปเลยนะครับ ยังไม่หมดขั้นตอนครับ หยิบมือถือเครื่องเดิมขึ้นมา ช้าๆนะครับ กดดอกจัน 1 2 3 รหัส 0003 แล้วโหลดเพลง It's Alright ลงมาซะ เอาไปฟังเพียงแค่นี้เลยครับคุณก็จะหายโศกเศร้า อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าหายปุ๊บอยู่มาวันหนึ่งโศกเศร้าอีกก็ให้ฟัง It's Alright อีกเรื่อยๆนะครับ อยากจะบอกว่าอยู่มาวันหนึ่งเกิดโศกเศร้าอีกแล้วฟัง It's Alright กี่รอบกี่รอบก็ไม่หายโศกเศร้า มีวิธีครับให้ลบ It's Alright อันเดิมทิ้งไปและดาวน์โหลด It's Alright อันใหม่มาแทน ท่องจำเอาไว้ท่องจำนะครับ อกหักเรื่องเล็ก อกเล็กเรื่องใหญ่ครับ นี่คือของผู้หญิง ของผู้ชาย อกหักเรื่องเล็ก ไอ้นั่นเล็กเรื่องใหญ่ครับ ผมหมายถึงขาเล็กไงนะ ขาเล็กเรื่องใหญ่ขาใหญ่จะได้คุมซอย ไม่อยากจะเชื่อเยาวชนจะคิดอะไรแบบนี้ วันนี้นะครับอัลบั้ม It's Alright นะครับนอกจากจะเอา It's Alright มาโชว์กันแล้วก็ยังมีอีกหลายหลายเพลงวันนี้เอามาฝากกันด้วยนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆเหมือนกันนะ อะไรนะครับ รักบี้บี้ก็รักนะจ๊ะ ถ้ารักแล้วอย่าลืมซื้ออัลบั้ม It's Alright นะคนละ10อัลบั้ม นะครับ วันนี้นะครับมีเพลงจากอัลบั้ม It's Alright มาฝากกันนะครับผมถามก่อนว่า ใครนะครับที่เคยอกหักแล้วฟังเพลงแล้วมันเศร้าไหม หรือใครที่ฟังเพลงที่แบบ happy happy แล้วมันไม่ happy ไหม นั่นแหละครับเคยที่ไม่เคยมีแฟนนะครับเวลาฟังเพลงรักเนี่ยมักจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่เห็นจะสนุกเลยเพลงรักก็งั้นๆน่ะธรรมดาก็ร้องกันไป ส่วนใครที่มีแฟนแล้วนะครับเวลาฟังเพลงรัก มันจะอิน อินแล้วก็ซึ้งไปกับมันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็รู้สึกอย่างนั้นอยู่นะฮะ ถูกต้องนะครับผมกำลังตกหลุมรักอยู่ และอยากจะบอกพี่ๆนักข่าวทุกคนเลยนะครับวันนี้เธอผู้นั้นก็มาในที่นี้เองด้วย นะ และเธอคนนั้นก็คือ คนนี้ครับ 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 คนนี้ คนนี้ คนโน้น คนนั้น ตกหลุมรักทุกคนในที่แห่งนี้เลย แต่ที่ชอบมากที่สุดคือคนแรกนะครับเหมือนกำลังจะกินอะไรไม่รู้อยู่คนนี้ครับ ขอโทษทีนะครับทำให้ตกใจนะครับ วันนี้นะครับด้วยที่ผมตกหลุมรักทุกๆคนไปหมดเลยเลยมีเพลงนี้มาฝากกันเพลงรัก โลกนี้มีเพลงรักอยู่หลายพันทำนองฉันได้ฟังได้ร้องอยู่ตั้งมากตั้งหลายหลายหลายเพลงเป็นเพลงรักเพราะดีมีความหมาย แต่ก็ไม่เคยลึกซึ้งกับมันจริงๆและไม่ได้หวั่นไหวกับเรื่องราวในเพลงเพราะฉันไม่เคยมีใครแบบในเนื้อเพลงเลย แต่พอครั้งนี้ฉันมีเธอเรื่องราวของฉันก็เปลี่ยนไป ร้องเพลงเดิมๆเนื้อความเดิมๆแต่มันไม่เหมือนเดิม เพิ่งจะได้รู้ความหมายของท่วงทำนองทุกคำที่ฉันนั้นร้องเหมือนแทนความในใจคำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจตอนนี้กินใจเหลือเกินเพิ่งจะได้รู้ความหมายของเพลงโดนๆถ้อยคำที่ใครบางคนนั้นอินกับมันเพิ่งรู้คำว่ารักที่เคยร้องกันวันนี้จะมอบให้ใครทำไมใช่เธอ ฉันที่ไม่มีใครให้สนใจดูแล ไม่มีใครที่แค่ที่สำคัญในใจ ก็ไม่รู้ว่าเพลงรักนี้จะมอบให้ใคร ไม่ได้เหมือนตอนนี้ที่ฉันมีเธออยู่ฉันก็เลยได้รู้ว่ามันดีเพียงใด เวลาร้องบทเพลงรักฉันควรนึกถึงใคร แต่พอครั้งนี้ฉันมีเธอคนเดียวที่รักฉันหมดใจ ร้องเพลงเดิมๆเนื้อความเดิมๆแต่มันไม่เหมือนเดิม เพิ่งจะได้รู้ความหมายของท่วงทำนองทุกคำที่ฉันนั้นร้องเหมือนแทนความในใจคำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจตอนนี้กินใจเหลือเกินเพิ่งจะได้รู้ความหมายของเพลงโดนๆถ้อยคำที่ใครบางคนนั้นอินกับมันเพิ่งรู้คำว่ารักที่เคยร้องกันวันนี้จะมอบให้ใครทำไมใช่เธอ โอ้ No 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 เพิ่งจะได้รู้ความหมายของท่วงทำนองทุกคำที่ฉันนั้นร้องเหมือนแทนความในใจคำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจตอนนี้กินใจเหลือเกินเพิ่งจะได้รู้ความหมายของเพลงโดนๆถ้อยคำที่ใครบางคนนั้นอินกับมันเพิ่งรู้คำว่ารักที่เคยร้องกันวันนี้จะมอบให้ใครจะไม่ใช่เธอ โอ้ จะไม่ใช่เธอ ซับเหงื่อเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ วันนี้นอกจากเพลงรักแล้วนะครับยังมีอีกเพลงหนึ่งเอามาฝากกันนะครับ กับเพลงที่ชื่อว่า In Love ไม่รู้ทำไมผมมองอะไรพักนี้ มันเปลี่ยน ฉันเห็นอะไรก็เป็นหน้าเธออยู่ทุกที่ไป ไม่รู้ทำไมละครทีวีพักนี้ ดูแปลก ยิ่งหนังซีรีส์เรื่องใดเปิดดูช่วงนี้ อินจับใจ เหมือนมันอยู่ในภวังค์ที่มีพลังความรักมาทำฉันให้เปลี่ยนให้มันเนียนอยากเปล่งเสียงให้เธอได้รู้ว่า อยู่กับเธอสิ่ง in love มันสิ่ง in love ตั้งแต่เธอเข้ามาสบตา อยากให้รู้ไว้ว่า ตื่นขึ้นมาก็ in love นอนก็ in love อยากจะพูด ให้ใครบางคนได้ฟัง ว่า I love you เมื่อฟ้าได้ดลบันดาลให้เราทั้งสอง พบกัน แล้วรักจะนำพาเธอก้าวไปกับฉัน หรือไม่ คำถามคำนี้คงมีแต่เธอเท่านั้น มีคำตอบ ที่รู้คือใจฉันเองได้เปลี่ยนไปแล้วจนหมดใจ เหมือนมันอยู่ในภวังค์ที่มีพลังความรักมาทำฉันให้เปลี่ยนให้มันเปลี่ยนอยากเปล่งเสียงให้เธอได้รู้ว่า อยู่กับเธอฉันอินมันฉันอิน ตั้งแต่เธอเข้ามา สบตา อยากให้รู้ไว้ว่า ตื่นขึ้นมาก็อินนอนก็อิน อยากจะพูดกับเขา ให้ใครบางคนได้ฟัง ว่า I love you Oh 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 no you อยู่กับเธอฉันอิน มันฉันอินตั้งแต่เธอเข้ามา สบตา อยากให้รู้ไว้ว่า ตื่นขึ้นมาก็อิน นอนก็อิน อยากจะพูดกับเขา ให้ใครบางคนได้ฟัง ว่า I love you
สุกินวิเศษแก้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห สังเกตไหม ตัวแน่นขึ้นมากเลยนะกล้ามเกิมแน่นขึ้นมากเลย
แน่นกับอ้วนมันต่างกันแค่เส้นเส้นเดียวนะครับ
<laughs> นี่ออกแนวบึ้งนี่ออกแนวบึ้ง
โอเค
อ่าฮะได้ข่าวว่าไปฝึกวิทยายุทธมามากมายอะไรก่อนออกอัลบั้มนี้ไปทำอะไรกันมาบ้าง
ครับ ก็มีฟิตเนส
อือหือ
มีเรียนร้องเพลงเพิ่มเติม
อือหือ
มีเรียนเต้นเต้นบัลเล่ต์เต้น ใช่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 เพราะว่าเล่นเป็นพื้นฐานของการเต้นทุกสไตล์
อ๋อ
ครับผมแล้วก็มีเรียน LA สไตล์ krumping
อ่าฮะ โอ้โห
หลายๆอย่างเลยครับ
เยอะเลยทีเดียวงี้
ครับ